สะพายเป้เทแบบเงาเงาจากแดนไดโนเสาร์บ้านเฮาผู้เวียงหวังว่าสวรรค์ขั้นคงไม่ลำเอียง
และที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่น้องตากล้องถ่ายไปนั่นก็คือเรื่องของแก้วถักนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับผมแล้วก็แก้วถักในวันนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีๆเรื่องของเคล็ดลับเรื่องของที่มาที่ไป ผมเชื่อแน่ว่าจะได้เป็นอาชีพให้กับคุณผู้ชมอีกหนึ่งอาชีพอย่างแน่นอนนะครับเจ้าของแก้วถักอยู่ใกล้ๆกับเราตรงนี้แล้วนะครับพี่ทิพวรรณหรือว่าพี่จุกเจ้าของงานฝีมือแก้วถักนั่นเองไปคุยกับพี่เขากันเลยครับ พี่จุกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับคือพี่จุกหรือว่าพี่ทิพวรรณนั่นเอง เป็นเจ้าของผลงานทั้งหมดนี้เลยก็คือแก้วถัก
ค่ะ
คือวันนี้ผมก็ไม่ค่อยกล้าที่จะทำอะไรมากกลัวโดน แก้วพวกนี้ตกก็แตกหมดเลยใช่ไหมพี่จุกคือแก้วจริงๆเลยใช่ไหม
แก้วจริงๆค่ะ
ไม่ใช่พลาสติก
ไม่ใช่ค่ะ
แก้วเราก็เอามาทำเป็นรูปร่างอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
โอ้วันนี้นะครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เกี่ยวกับอาชีพสำคัญมากๆเลย เรื่องของแก้วถักเนี่ยนะครับ จริงๆมันมีมานานหรือยังในอาชีพของคนไทยอะครับพี่จุก
ของคนไทยเราจริงๆแล้วเนี่ยมีมาก็ประมาณเกือบ20กว่าปีแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะสั่งมาจากเมืองนอกมากกว่า นะคะแล้วเราก็มาดัดแปลงเอาเองค่ะ
งานแก้วกับงานคริสตัลเหมือนกันไหมครับพี่จุก
ใกล้เคียงกันค่ะคริสตัลนี่ก็คือเราเอามาเจีย นะคะหักเหลี่ยมมุม แต่ของแก้วถักของเราเนี่ยจะเป็นลนไฟแล้วก็ดัดขึ้นมาแล้วก็ถักขึ้นมาให้เป็นรูปร่างตามแบบที่เราต้องการ
แต่เนื้อวัสดุเหมือนกัน
คล้ายกัน
นี่ถ้าหากว่าเราเอาอย่างมังกรที่เราเห็นอย่างปีเสียหรืออย่างหอยอะไรด้านหน้า เอาไปเจียเหลี่ยม มันก็จะกลายเป็นลักษณะคล้ายกับคริสตัลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ต่างกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของคริสตัลกับเรื่องของแก้วถัก
ค่ะ
คราวนี้เราคงได้เข้าใจกันแล้วว่ามันก็คือเรียกว่าเหมือนกันก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วใครเป็นคนนำเข้ามาในสมัยนั้นคือ เรายังไม่สามารถที่จะทำเองได้ใช่ไหมครับ แก้วถัก
แก้วถักเนี่ยเราทำเองกันไม่ได้นะคะแต่ว่าวัตถุดิบเนี่ย ของเราเองเนี่ยยังทำกันไม่เป็น ต้องไปรับมาจากนอก
วัตถุดิบก็ยังไม่ได้
ใช่ค่ะ
ทำก็ยังไม่ได้
ค่ะ
ถึงต้องนำเข้าจากต่างประเทศอย่างเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่นำเข้าตอนนั้นเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนี่นำเข้าจากประเทศอะไรอะ
ของประเทศจีนค่ะ
ประเทศจีน
ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศแรกที่มีการผลิตทำแก้ว
แก้วถัก
เป็นแก้วเป่า
แก้วเป่า แต่ประเทศอื่นๆทางยุโรปนั่นก็คือ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแก้วเป่าเยอะค่ะเป็นพวกเหยือกน้ำโถจักรอะไรแบบนั้นมากกว่า
ที่เราเห็นสวยๆเป็นสีๆนั่นคือฝั่งยุโรปแต่ถ้าเกิดฝั่งทางเอเชียหรือว่าฝั่งจีนเนี่ยจะเป็นเป่าลักษณะแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขึ้นรูป
คือลูกค่ะ
ตอนนั้นเอาเข้ามา แรกๆเนี่ยสมัยก่อนราคาแพงไหมครับ
ตอนก่อนนี่แพงค่ะตอนก่อนแพง
อย่างมังกรตัวนึงนี่เท่าไหร่ถ้าหากว่าเป็นนำเข้ามา
ถ้านำเข้ามาจริงๆแล้วนะคะคนต้องคิดก่อนว่าค่าครองชีพค่าแรงเนี่ยของประเทศจีนเนี่ยมันจะถูกกว่าของคนไทยเรา
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าถามว่าวัตถุดิบเขาซื้อสำเร็จรูปมาจากจีนเลยเนี่ยมันจะถูกแต่ถ้าเข้ามาเมืองไทยเนี่ยมันก็จะราคาก็จะสูงขึ้น
อืมก็ด้วยขั้นตอนกระบวนการของเขาแล้วก็นำเข้ามาในไทยอีก
อ่า ใช่ ใช่ค่ะใช่
ราคาก็จะสูงขึ้นแต่ยังไงต้นทุนก็ยังถูกอยู่ดี
ถูกกว่าดิถูกกว่าค่ะ
ถูกกว่าอยู่ดี
ใช่ค่ะ
นะครับพอเข้ามาเมื่อ20 ปีที่แล้วแล้วช่วงแรกๆเนี่ยคนไทยทำไมถึงเริ่มคิดที่จะทำเรื่องของแก้วถักหรือว่าแก้วเป่าแบบเนี้ยครับ
จริงๆแล้วนะคะประวัติความเป็นมาของการทำแก้วตัวนี้นะคะ จากโรงงานของคนไต้หวันนะคะหรือคนจีนเนี่ยส่วนใหญ่จะเข้ามาทำเพื่อที่เพราะอย่างแรกเนี่ยเพราะว่า
อืม ครับ
เขาต้องการ ขยายฐานของบริษัทโรงงานเนี่ยให้
ไม่ผลิตที่จีนละมาผลิตในเมืองไทยอืม
ใช่ ใช่ค่ะค่ะแล้วก็เลยมาทำนี่คือจุดเริ่มต้นของการทำตัวนี้
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็เราเคยเป็นลูกจ้างอยู่โรงงานมาก่อน
ตัวพี่จุกเองเหรอครับ
ค่ะเคยเป็นลูกจ้างอยู่โรงงานมาก่อนแล้วโรงงานเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับการทำแก้วแฝนต้นคริสต์มาสก็คือเป็นพวกตัวตาลแฝนต้นคริสต์มาสต่างๆ
อ๋อครับผม
ค่ะตัวนั้นนะคะนี่คือจุดเริ่มต้น
อืม
แล้วก็ทำอยู่ประมาณ3 ปี3 ปีครึ่งโรงงานเขาก็เลิกไป
อืม ครับ
นะคะเลิกไปเราก็ตกงานตกงานปุ๊บเนี่ยเราก็เลยต้องมาหางานทำเลี้ยงตัวเองถูกไหมคะเราก็ได้ความรู้พื้นฐานตัวนั้นมาเราก็เลย
อืม
มาดัดแปลง
มาทำเป็นลักษณะฝีมือของคนไทย
คนไทยใช่ค่ะแล้วรูปแบบก็เป็นของคนไทยเรา
อ๋อ อืม
ค่ะ
ลักษณะของต่างประเทศหรือว่าทางของจีนกับของคนไทยมันจะต่างกันตรงไหนครับพี่จุก
ต่างกันเยอะเพราะว่าของคนจีนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำเป็นพวกแฝงต้นคริสต์มาสที่ทางส่งไปทางยุโรปใช่ไหมคะ
อืม ครับ
สัญลักษณ์ต่างๆของคนจีนก็ยังไม่มีแต่ของไทยของเราเองเนี่ยที่จุกเริ่มทำเองเนี่ยเราดึงของรูปแบบของคนไทย
อ๋อ
อย่างเล่นตุ๊กตุ๊ก
อ่าครับ
ของคนไทยเราเริ่มทำมา
อ๋อ
จังหวัดนครปฐมเรามีรูปแบบตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กมาสมัยก่อนที่ใช้ในการเดินทางพาหนะเราก็เลยดึงรูปแบบตัวนั้นมานะคะนั่นคือการเริ่มต้นของการทำรถตุ๊กตุ๊กค่ะนะคะ
ครับ อืม อืม นี่ก็กลายเป็นตอนนี้แก้วเป่าหรือแก้วถังเราก็กลายเป็นสินค้าส่งออกกลับไปที่จีนด้วยเหมือนกัน
มีค่ะ
อันนั้นแน่คราวนี้เรียกได้ว่าดึงเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทยบ้างละ
มีค่ะ ค่ะ
แล้วคราวนี้คนจีนเขาเห็นเขาสงสัยแล้วเขาอึ้งไหมว่าโอ้โหคนไทย ทำได้เหมือนอย่างเขาดีกว่าเขาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาอึ้งไหมฮะ
ก็มีคนพูดค่ะ
อืม
ก็มีคนพูดก็คือ พอดีช่วงนั้นมีเจ้าหน้าที่ของจังหวัดเรานะคะข้าราชการเนี่ยค่ะเขาเอาของเราเนี่ยไปต่างประเทศจีนแล้วประเทศจีนตกกลับมาว่าของเราเนี่ยจะมีความละเอียดมากกว่าของเขาของเขาจะหยาบกว่าค่ะ
ครับ อืม โอ้โหเนี่ยครับฝีมือของคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับนี่ก็เป็นแก้วเป่าแก้วเป่าหรือว่าแก้วถักที่ทำออกมาเนี่ยครับพี่จุกทำมาประมาณสักกี่ปีได้แล้ว
ของเราทำมาเกือบ15 ปีแล้วค่ะ
15 ปี
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนิดอธิบายนิดนึงนะคะ
ได้ครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
แก้วเป่ากับแก้วถักนะคะ
อ๋อเมื่อกี้ผมก็พูดสลับกันแก้วเป่าแก้วถักแก้วถักแก้วเป่าก็เลยอยากจะแนะนำตรงนี้ว่า
นะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แก้วถักก็คือเราจะเอา แก้วเนี่ยมาถักเป็นรูปเหมือนกับตะกร้าหรือถักเข่ง นะคะ
อย่างนี้ถือว่าถักไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือตัวตันนะคะ
อืม อืม
อย่างขออนุญาตนะคะก็คือตัวนี้อย่างเป็นฐานตัวนี้ นะคะ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นช่องโหว่เป็นรูๆเป็นเหมือนการถักตะกร้าถักเข่ง
ขออนุญาตจับนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ เป็นตัวฐาน
อืม
แล้วเราเอาเป่ากับตัวถักมาผสมผสานกัน
เป่ากับถักมารวมกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวฐานเนี่ยเหมือนเป็นการสานตะกร้าเหมือนฝีมือของคนไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะคำว่าแก้วถักของเรานะคะทางกลุ่มของเราจดลิขสิทธิ์ นะคะ
อ้าว
มีที่เดียวของประเทศไทยคำว่าแก้วถักนะคะ
ที่อื่นไม่มี
ไม่มีค่ะ
ถ้าที่อื่นใช้คำว่าแก้วถักจะผิดเลยนะ
ค่ะแล้วก็เรามีจดลิขสิทธิ์รูปแบบ
อืม ครับ
เรือสำเภาก็เป็นของกลุ่มเราเอง ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรือสำเภาที่ทำมาจากแก้วถักแก้วเป่าก็จะต้องมาจากกลุ่มของพี่จุกเองกลุ่มของพี่จุกมีชื่อไหมครับ
ของกลุ่ม ใช่ค่ะ ของเราใช้กลุ่มว่าแก้วถัก
กลุ่มแก้วถัก
ตุ๊กตาค่ะตุ๊กตาแก้วถัก
ของพื้นที่ที่ไหนครับ
ของตำบลบางกะเบาอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
มาถึงเรื่องของแก้วถักกันอีกต่ออีกสักนิดหนึ่งพอทำออกมาแล้วนะครับรูปแบบความแตกต่างแตกออกไปเป็นได้อะไรบ้างได้เยอะไหมครับ
ในการทำรูปแบบนะคะเหมือนไม่เหมือนกับการเรียนการสอนเพราะว่าการทำรูปแบบพวกนี้ผลิตภัณฑ์หรือว่างานฝีมือต่างๆพวกนี้เนี่ยไม่มีคำว่าจบสิ้น
อืม
นะคะงานออกมันจะฉีกแนวไปได้ตลอดเวลานะคะอย่างของเราเนี่ยอย่างกลุ่มของเราเนี่ยเราทำสมมติว่าเราทำเป็นรูปหัวใจนี้มาปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราก็ ทำออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีการลอกเลียนแบบถูกไหมคะแล้วก็ต้องหนี
อย่างนี้เลยต้นหัวใจ
ค่ะ
มีคนลอกเลียนแบบ
มีเราก็หนีออกไปนะคะหนีออกไปอีกนะคะถามว่าทำไมเราต้องการพัฒนาแล้วก็แข่งขันกับตัวเราเองด้วย
อืม ครับ อย่างในกลุ่มตอนนี้ที่ทำออกมาเป็นส่วนใหญ่เน้นเป็นอะไรครับเห็นมีทั้งสัตว์ด้วยแล้วก็มีเรื่องของความสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลังด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะของเรานอกจากจะแก้วอย่างเดียวนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นหอยเบี้ยแก้นะคะเต่าสัญลักษณ์ก็คืออายุยืนใช่ไหมคะแล้วเบี้ยแก้นี่ก็คือนิยมเกี่ยวกับการ
ครับ อ๋อ ครับ
พกติดตัว
อืม
นะคะเราก็เลยมาประกอบกัน
อ๋อ
ก็กลายเป็นว่าเป็นของที่ใช่ค่ะอย่างตัวนี้นะคะเป็นเปลือกหอยที่พอเราทานเสร็จแล้วเราก็ทิ้งถูกไหมคะ
เอามารวมกัน อืม เหมือนปูเสฉวนเลย
แทนที่เราจะเอาไปทิ้งใช่ไหมคะไม่มีประโยชน์อะไรปุ๊บเนี่ยเราก็มาทำประโยชน์ตัวนี้ได้ค่ะ
อืม นี่นะครับก็ทำออกมาแก้วแต่ละอย่างเนี่ยครับผมเคยเห็นแบบนี้นี่ก็แก้วนี่ก็แก้วแก้วมันเหมือนกันหมดทุกชนิดไหมครับพี่จุก
แก้วนะคะทั้งหมดมีอยู่6ชนิดนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่คนที่รู้จักมากที่สุดก็คือคริสตัลคริสตัลแล้วก็คือโปโลโปโลก็คือตัวนี้
อืม
ค่ะตัวนี้นะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะใช้อยู่แค่ประมาณ3ชนิด
สามชนิดมีคริสตัลมีโปโล
ใช่ค่ะ โปโลค่ะขาวแล้วก็ไพเรตค่ะ
ไพเล็ต
ค่ะ
สามอย่างที่นำมาใช้กันแต่ละอย่างนำไปใช้แต่ละวัตถุประสงค์แต่ละชิ้นงานแตกต่างกัน
ใช่ แตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ
อืม
ค่ะอย่างคริสตัลเนี่ยเราไว้สำหรับ หักเหลี่ยมมุม
ที่บอกว่าเจียออกมาเหลี่ยมแล้วเขาจะสวยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วโปโลนี่เขาส่วนใหญ่เอาไปทำอะไรอะครับ
ลักษณะทำเป็นแก้วเหมือนกันส่วนใหญ่เป็นแก้วพวกตัวสัตว์ตันค่ะด้วยเหตุผลว่าต้นทุนของเขามันจะถูกกว่า
อืม อืม
นะคะแล้วก็ที่ถูกกว่าด้วยเหตุผลว่าคุณภาพของแก้วเนี่ยก็จะด้อยลงมาอีก
อ๋อ
ค่ะ
เห็นทำออกมาเป็นชิ้นเป็นอันอย่างเงี้ยแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยทำออกมายากไหมครับ
ยิ่งเราหัดมากเท่าไหร่งานยิ่งออกมาสวย
ต้องอยู่ที่ความชำนาญอย่างของพี่จุกเนี่ยโอ้ใครจะสู้พี่จุกเนี่ยคงจะยากนะ20
ใช่ค่ะ
กว่าปีโอ้โห
โอ้ไม่ยากค่ะ
สะสมประสบถ้าผมทำอย่างนี้นะไม่ออกมาเป็นมังกรอ่ะเป็นกึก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 เป็นไส้เดือนหรือเปล่าก็ไม่รู้เออ
คือถ้าเราสนใจเราตั้งใจ
ครับ
นะคะเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปจบศิลป์มาจะต้องจบสูงมาหรืออะไรมาไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว อืม
ใจเราอยู่ที่ใจการทำแก้วของเรานะคะอย่างแรกผลประโยชน์ที่ได้
ครับ
สติ
อืม
ความอดทน
อืม
นะคะจิตใจเราจะแน่วแน่มากกว่า
จะนิ่งเลยอยู่กับแก้วแก้วเลยใช่ไหมครับ
นะคะ จะนิ่ง ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราทำให้จิตใจเราเนี่ยเย็นลงนะคะแทนที่ธรรมดาจะใจร้อนใช่ไหมคะเราก็อาจจะเย็นลงมาอีก
อืม โอ้นี่ถ้าเกิดผมใจร้อน
เป็นการฝึกสมาธิได้ค่ะ
ผมใจร้อนแบบนี้นี่สามารถมาฝึกมาเรียนรู้กับพี่จุกได้ไหมครับหรือคุณผู้ชมทางบ้านมาฝึกได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ของเรานะคะกลุ่มของเรานะคะก็จะมี นักศึกษามาฝึกงานหรือว่าผู้ที่สนใจมาฝึกงานอยู่กับเราแล้วก็มาอยู่กับเราได้เลย เป็นโฮมสเตย์ไปในตัวเองเลยค่ะ
มีโฮมสเตย์ที่นี่ด้วย
ค่ะ
โอ้วันนี้คงไม่ต้องถึงโฮมสเตย์หรอกครับยังไม่ต้องถึงนิสิตนักศึกษาครับน้องว่านนี่นะครับจะขอฝึกเรื่องของการทำแก้วถักทำแก้วเป่าเนี่ยพี่จุกพอจะสอนได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
เอาแบบวิธีการง่ายๆเบื้องต้นเอาเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นมุมมองไอเดียให้กับคุณผู้ชมในการที่จะทำอาชีพได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ ถามว่าน้องว่านมาที่จังหวัดไหน
ที่นี่ใช่ไหมครับนครปฐมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะนครปฐมมีอะไรเยอะ
ส้มโอหวาน ข้าวสาร เดี๋ยวนะ ข้าวสารขาวเอ๊ะเดี๋ยวไม่รู้อะรู้แต่ลูกสาวสวยอะครับ <laughs>
<laughs> คือนอกจาก
มาทำอะไรครับทำส้มโอ
อ่านอกจากส้มโอแล้วมีอะไรอีก
ข้าวสาร
ไม่ใช่ข้าวสารอย่างเป็นพวกของกิน
ข้าวหลาม
โอ้เอาข้าวหลามเลยอ่านครถ้าเราเข้าเขตนครปฐมปุ๊บเราจะได้กินอะไรก่อน
กินอะไรอ่ะโปรดิวเซอร์ช่วยหน่อยสิกินอะไรอ่ะ ขี้หมู <laughs> เอ้า
ถูกต้องค่ะ
เอาจริงเหรอครับ
จริงค่ะถ้าเข้าเขตนครปฐมปุ๊บ
อ๋อ เพราะนครปฐมเขาเลี้ยงหมูกันเยอะ
ใช
อ๋อ
่ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวทางจุกนะคะจุกจะสอนน้องว่านเนี่ยให้ทำหมู
อ๋อ ไม่มันยากอ่ะ
ไม่ยาก ต้องลอง
มันก็จะเป็นตัวมันก็จะมีหูมันก็จะมีขา
นั่นเลยค่ะ เดี๋ยวให้ลองดูแล้วจะถามตัวเองว่าทำไมทำได้ขนาดนี้
ทำได้เลย
ได้เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาดูพร้อมๆกันนะครับว่าพี่จุกเนี่ยจะสอนให้ผมเนี่ยทำหมูได้จริงหรือไม่นะครับแต่อย่าลืมเรื่องของคำถามเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะถามคุณผู้ชมว่าแก้วที่พี่จุกนำมาใช้ในการเป่าเนี่ยนะครับทำมาจากทรายอะไร ใช่ไหมพี่ถูกต้องไหมคำถามนี้
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวไปหาคำตอบกันในช่วงหน้านะครับแต่ตอนนี้ไปฟังเพลงเพราะๆกันก่อนช่วงหน้ามาดูว่าหมูไม่หมูผมทำได้หรือไม่ได้ครับ